ว่าละเป็นเมืองบ้านชาติพันธุ์เฮาเกิดก่อ บัดนี้ตุ้มห่อแล้ว เฮอฮักกันมันแก่นได้ พี่น้องเอ๋ย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร ขอเชิญท่านฟังรายการ เช้านี้ที่สกลนคร ติดตามรับฟังได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ฟังข่าวชาวบ้านแบบสบายสบายสไตล์อาจารย์ดำเกิงวงกาฬสินธุ์
โฮมเผ่าไทยเฮาฮักแพงเบิ่งแยงสกลนคร ทำบ้านเกิดเมืองนอนมีสุขสะออนพี่น้องบ้านเฮาชาติพันธุ์บ้านเกิดเมืองนอนสุดแสนอ่อนซอนสกลนครบ้านเฮา
สกลนครก่อนเก่า ชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวง โดยมีคุณคอมโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลา
สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบพ้ออีกตามเคยกับรายการเช้านี้ที่สกลนครประจำวันเสาร์ที่สี่เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันหกสิบหก มื้อนี้แฮมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีเถาะนะผู้ข้านายดำเกิงวงกระสินเป็นผู้เว้าสุพังนะเบอเว้าสุพังอีกคือเก่าหนะว่าเป็นภาษาย่อเมืองสกลนครเอกลักษณ์อันหนึ่งของสกลนครก็แม่นภาษาย่อเมืองสกลนครนี่ละเบอฮอดยามแล้วก็พังเดียวเปิดติ๊บเข้าเว้าพญาคุยภาษาย่อสุพังคักได้หักแพงกันต่อไปแต่เฮาเจ้าค่อยแพร่ผืนกว้างปูมาให้มันลื่นมาเหลื่อมกันน้องเหลื่อมอ้ายอ้ายเหลื่อมน้องคือฟ้าเหลื่อมดินพักกับสิ้นปนกันมันบ่เบื่อเหือกับน้ำคองแท้คู่กันละเบื่อในใดก็ได้เอาดีมากครับ สิบผืนผ้าซาวผืนผ้าบ่ปานผ้าเนื้ออุ่นสิบผู้อยู่ซ่อนซาวผู้อยู่ซ่อนบ่ปานพี่น้องนั่งเฮียงเดียวได้ละเบื่อนายดำเกิงนี่แนวน้ำเบ้หากินไก่ถิ่นมาพบพุ่มมะเขือมาพบเครือมะแข้งมาพบแซงมะพร้าวข้าวนี่บ่อยากหนีแล้วนายดำเกิงนี่ก็ละโอ้ยผู้เว้าอยู่นี่ก็เป็นดังเกียนสาลีห้างบ่มีงัวเทียมแก่แค้นควายบ่เทียมแก่ให้ เกวียนสิข้างโคกสะเทินละเบ้ออันรายการเช้านี้ที่สกลนครนี่ลดว่าเป็นภาษาเก่ากี้ผู้ใดภาษาแต่เก่าแต่กี้ของแถวเจ้าค่อยนะเบ้อมีฮอดงัวฮอดเกียนนะงัวเทียมเกียนคนรุ่นใหม่น้ำหลังนี่บ่จักที่ผิดจังแล้วนี่ก็ได้โยผมก็ยังหวังว่าให้คนรุ่นใหม่ได้รักษาภาษาเก่าๆเอาไว้แหน่บ่แม่นไล่ลืมถิ่นพงพันภาษาเก่าเฮาได้ ละเผาเสื้อไปย่องย่อภาษาอื่นว่าภาษาอังกฤษเก่งแล้วว่าสิเก่งมันบ่แม่นได้อันนี้ก็ได้สุไปเว้าได้เอาเลยแม่ภาษาแต่พ่อแต่แม่เฮาก็ต้องรักษาไว้ ว่าจากงอยโพนเว้าเอาดาวดุหน่วยไม้พุ่นละพอจากเน่าแผ่นผ้ามาม้วนนั่งห้องเลยเอาดีมากครับอีดูคอยในเด้ออย่าปะปล่อยในดำเกิงอยู่กลางโคกกลางให้เป็นหมูกาอย่าปล่อยดำเกิงอยู่กลางนาเป็นหมูไก่เด้อดสะเลี้ยงสร้างพอเป็นหมูเดินดงอดสะเลี้ยงดกหงพอเป็นหมูลงแก่งอดสะตากข้าวแห้งพอได้ใส่เหล้าโทเลยเบ้ออดสะเลี้ยงขี้กากแห้งพอได้ขูดเก่าได้อดสะเยื่อนนอนเฮือนภาคไม้ไผ่บัดโซกใหญ่มาแล่นเข้าสิได้นอนแป้นแผ่นขยุงเลยเบ้ออดสะเอาอ้ายนี่เข้าห้องหอคำเฮียงบ่อนในท้อนอดสะเอาอ้ายนี่เข้าพื้มเก้าห่วมกี่อดสะเอาอ้ายนี่เข้าพื้มเก้าห่วมเข่าในท้อนเนี่ยได้ก็ได้เอาต่ำผ้าย่อมข้ามอยู่นี่ก็ เอาจบเจือให้กำลังใจครับลดยากกินมะขามเด้โอ้ยมะขามอันนั้น มะขามพักเดียวอืมมะขามหน่วยเดียวนะมักอันพักเดียวนะอยู่เปรี้ยวๆเนี่ยอยากกินมักส้มเสียวแขนสั้นยื้อบ่ถึงละเว้ออยากได้ไม้ไผ่น้องนางเอ้ยเด้อยากเอาไปสานของลายสองไม้ไผ่บ้านอ้ายมีบ่แพะได้ปลายด้วนบ่ถึกตาเลยเว้อให้เจ้าละป้องใส่ให้เจ้าไข่ป้องรอบให้เจ้าครอบพ่อเจ้าซะแล้วก็เอาอ้ายนี่เข้าหอคำเฮียงบ่อนมันก็เข้าท่าละมารายการเช้านี้ที่สกลนครครับไม่ได้คุณสมนึกจุลนีช่างเทคนิคทางสวทสกลนครนี่นะเป็นผู้ควบคุมเสียงให้ซอกหาข่าวมาให้ผมได้เป็นผู้เว่าผู้จาให้พี่ให้น้องได้ฟังกันนะเบ้อท่านฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ก็ดีมากเลยเปิดดังๆท่านมีหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านของท่านก็เปิดดังๆโลกโคบๆอยู่รถละแล้วฟังทางเฟซก็ได้ครับเฟซสวทจุดสกลนครระเบ้อสวทจุดสกลนครระเบ้อนี่ก็เอา จากหันก็กดแชร์ส่งไปให้ท่านผู้นี้ได้หูจักแหน่ภาษาย่อเมืองสกลนครระเบ้อเอกลักษณ์อันหนึ่งของสกลนครกับแม่นภาษาย่อนี่ละเอากดแชร์ส่งไปสวทจุดสกลนครระเบ้อและกดหัวใจกดยกโป้ให้เดียวให้กำลังใจเดียวกับเป็นการดีมากเลย อันแพนรายการทางเพจขอบคุณหลายๆเด้อท่านส่งทางเพจมาให้ผมก็ได้โอ้ยสะอื้นสะอ่อนนำครับขอบคุณหลายๆอายุมั่นขวัญยืนเด้อท่าน ผู้อำนวยการวีรพงศ์ผู้อำนวยการตีเจริญชัยทางบรรทัดวาริชภูมิคุณยะดาชาลีพุทธาพงศ์อันคนเฮียนเก่งได้เนี่ยคุณมาลินี อเนกาผู้สันทัด เว้าจาภาษากรพญานี่แหละครับจ่าต้นศาสตราจารย์เอ้ยจ่าต้นศาสตราคุดตำคำจ่าต้นเอ้ยสบายดีคุณสมทวินฉลาดเลิศกับฟังผู้ดีที่รับสูงขอบคุณนะคุณประวิตรโสดาหนุ่มลงน้ำตาลสกลนครขอบคุณเลยเด้อประวิตรโสดาเด้อคุณวณิสรพลชมแฟนพันธ์แท้ผมนะครับอยู่ทางอุดรธานีฟังประจำเลยคุณมินธรรมดา จากเกาะฮ่องกงประเทศจีนมาสกลนครแล้วนี่ก็ได้อ่ามาผักมาเศร้าน้ำเดียวนี่ครับมื้อนี้ก็จะได้พาเพื่อนไปวัดนาคนิมิตรเลยเว้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแห่ปราสาทเพิ่งกับโอ้ยเพิ่นสะอ่อนแท้ๆถ่ายรูปแม่ม่ำแม่ม่ำบ่สิไปอวดอ้างคนทางเกาะฮ่องกงคุณใจเมืองอุดารักษ์คุณป้าบัวโคราชอ้าวเบิ้มเอ้ยสบายดีโอเอ้ยสบายดีทางโคราชคุณสมัครลาบเอื้อคุณศักดิ์ละวีคุณศักดาโพสีรัตน์กับฟังท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่สุนทรช่วยรักษาทางผู้ละอากาศอำนวยผู้ละคุณอาริยาฐานะสุคุณนิมออนแสงสุตาคุณ อันซุ่มสพัฒนาไก่ชนแฟนพันธ์แท้ทางสิงคโปร์ผู้ดีที่รับสูงกับฟังคุณสามิตรวงกระสินสวนนาวัฒนมุก คุณอุดรบุญมาฟังอยู่ชลบุรีจ้าคุณเทวาบัวพิษผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรตระกูลชำนาญติดตามฟังจากเชียงใหม่ครับขอบคุณครับคุณศรีวิวรรณชัดแก้วชูชัยคุณชมพู่นามเท่งคุณสุวรรณทัศนพงษ์เพื่อนรักผมครับโอ้สบายดีสุวรรณเอ้ยอันคุณจำเนียนบัวพรมฟังอยู่คลองตันกทมกังปิด กลางปีน้อยขอบคุณเลยละกลางปีน้อยได้การเด้อเสสุขีพรหมพินิจสบายดีครับคุณสุภาวินีศรีปัญญาคุณนาวาวงกระสินกับฟังคุณเอกรักษ์ชัยบุตรขอบคุณหลายๆฟังประจำเลยคุณยอดใจบัญชาทิศ คุณปิ่นจันจิราวงเตชะคุณพิมลใต้นาดงฟังอยู่นาคูกระสินคุณมดงามไฟวานอนนิวาสครับมดงามไฟวานอนนิวาสคุณสุรพงษ์อันโนนจานฟังอยู่บุรีรัมย์คุณนภาพรเดชาพิทักษ์อยู่สกลนครนี่เด้อคุณวิจิตาบุพศริคนขยันครับอยู่ทางเทศบาลนครสกลนครเอาขอบคุณหลายๆ มื้อสำคัญที่กลายมาครับวันมหาปวารณาซึ่งกับมื้อสุดท้ายของการจำพรรษาสามเดือนอันมื้อ วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเหรอ พระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้ภิกษุสามเณรปวารณาคือการยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน ในข้อบกพร่องที่เห็นได้ได้ยินหรือได้เห็นอันมีข้อสำคัญสงสัยต่างๆโดยจิตเมตตาเพื่อที่ให้สำรวมระวังปรับปรุงแก้ไขตนเองเพื่อความเจริญในธรรมวินัยและก็ความผาสุกอยู่น้ำกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนี่ได้การครับเรื่องวันออกพรรษาวันปวารณาวันสำคัญแท้ๆบุญมหาปวารณาออกพรรษา ไอ้เสียงสีทันดอนเพิ่นว่าบัดนี้คอ อันขาบค่อม คองขวบปวารณา ศาสนานามผุดอยู่เนานานกี้สองพันปีเกินห้าร้อยพุทธกาลกวมก่าย ลากเล่าดีซั่วให้ลายสั้นคู่เมืองมาหนอแค่ไขเฮือง หุ่งล่าสิบห้าค่ำพอเพง ลาสิกขาของสงฆ์นอพระโคดมเจ้า บุญปุริมพรรษาเข้าสามเดือนเลยผ่านโพธิญาณโพธเพียงธรรมะแท้เทศนา องค์สัมมาเคยอยู่ยั่งหนแห่งแดนสวง ดั้นล่วงลาดาวดึงต่างลงมาใต้ เสด็จทางคันไดแก้วคันไดเงิน ทองแท่ง แยงยังพายพบพื้นป่าทกแจ้งแห่งธรรมคำสอนจากแก้วกั้มเทวโลกเทวโว เสียงสโยโหหับแห่แหนถวยไทยได้ยินดีเซซ่องแซ่ซ่องไต่ภูมิสมชื่น หกหมื่นโลกธาตุท่วง พวงเทพน้อมส่งทาง ปางเมื่อพุทธศาสนิกชนน้อมถวยถ่อกุศลก่อ ยอขนบธรรมเนียมฮีดหึงเปิงบ้านสรพันเซ็งห้องเซ็งห้องประสันเสียงเนืองนิ่ง ประเพณีฮีดเข้า คองสร้างสืบมาจริงแล้วอันนี้ก็อาวันปวารณาออกพรรษาแต่เฮาเจ้าคอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายผู้หลายคนตื่นดึกลุกเช้าใส่บาตรใส่พกหุ่งหุ่งฟ้าสิบห้าค่ำเพ็งไขไตรมาสคองพรรษาล่วงลาเลยแล้ว สนแซวซ่องจองบุญแหนแห่กฐินแผ่สืบสร้างทางม่อมหม้อนิพพานพุทธการก้าวไหวจอมไตรโลกนาถโพดผายญาติแม่เจ้านาวผ้าอยู่สวงสวรรค์ ขั้นเมื่อยามสามทวน หวนคืนพื้นแผ่นพวงเทพแถนใหญ่น้อยคอยซ่องส่งทางปางเมื่อโยรญาติง่ายแก้วก้ายสะพานทองอีกทั้งคลองขัวเงินส่งอันเชิญน้อมจอมธรรมเทศนาไว้ทั้งไตสามแผ่น ผังกกแกนก่อมัน บ่มีมือเงี่ยงงวยแท้แล้วมาลินีอเนกา ส่วนเหตุบุญเหตุทานสืบสานวันออกพรรษาได้นั่นแหละก็ได้เลยเบ้อออกพรรษาแล้วมันยังมานี่กฐินคันถินพี่น้องเอ้ยพระพุทธองค์ทรงมีความมุ่งหมายที่สิเหตุบุญกฐินนี่ให้พระภิกษุเฮ็ดจีวรใส่เองนะเฮ็ดผ้าสบงใส่เองให้ยาคูเฮ็ดเองเป็น สุรูปสุคนเลยนะสุองค์เลยล่ะเบ้ออันนี้อยากให้ยาคูเฮ็ดเป็นนะนะ แค่นผ้าที่ซ้อยกันเฮ็ดมีผืนเดียวก็มอบให้อถวายให้องค์ใดองค์หนึ่งที่ จำเป็นจะต้อง ต้องใช้เพราะว่าบ่ต้องเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าเป็นสมภารพี่สังหรอกเป็นยาคูก็ต้องนี่นะลด ตัวเองลงมาเพื่อสิระดมกันซ้อยกันเฮ็ดผ้านี่นะผ้ากฐินนี่ละ เพราะว่าผ้านี่ตัด เนา ยิบย้อมผ้าพื้นต้มน้ำต้มแก่นไม้เฮ็ดสีย้อมผ้าย้อมผ้าผาดนะแล้วก็มีความมุ่งหมายว่าสิให้พระรูปใด เบิดความเชื่อถือในโตสิเป็นพระเถระสิเป็นพระหนุ่มหรือว่าสิเป็นสมภารวัดหรือสิเป็นพระสูงส่งสูงศักดิ์มีเกียรติพิสังก็ตามแต่ละพร้อมเพียงกันเฮ็ดจีวรใส่เองโดยมือมือของเจ้าของนี่ก็เวลาอันไวๆเนี่ยผ้าสิได้มาจากการล้อมล่อผ้าที่คนทิ่มแล้วผ้าที่ญาติโยมถวายผ้าห่อศพ เอาแก่นไม้เปลือกไม้เนี่ยมาย้อมผ้าเป็นสีเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ก็ อันเฮ็ดใส่จีวร ต้องเฮ็ดเสร็จในมือเดียวได้ มันเป็นการรวบรวมเอาเศษผ้าจากกองขี้เหงื่อกองขยะมูลฝอยหรือทางใดทางหนึ่งมาประติดประต่อกันเข้าหรือว่าสิเอาเศษผ้าชิ้นน้อยๆซ้อยกันสะสมโฮมไว้ในเวลาที่ทรงอนุญาตมาเฮ็ดใส่จีวรได้ที่บ่เป็นความพร้อมเพรียงเป็นความโง่เขลาซ้อยตัวเองบ่ได้นะอันนี้ก็ยิบซะนี่ใส่จีวร โดยเฮ็ดเอง บ่เป็นแนวนี้เป็นนั่นนะต้อง คือมาก็ยาคูเพิ่นเฮ็ดเองนะให้ยาคูเฮ็ดเองนี่ก็เป็นการแก้กิเลสตัณหาที่เป็นการถือโตให้ลดลงมาได้นี่ก็ได้ฮะ ผ้า กฐินนี่ก็สำคัญในเหตุกฐินนี่ก็ได้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ในหลายท่านหลายผู้หลายคนเตรียมการเหตุบุญกฐินแล้วล่ะ อันก็มีกฐินแต่เก่าแต่กี้พุ่นละเหตุมือเดียวแล้วมือเดียวเนี่ยก็ท่านพระอาจารย์หงสำนักสงฆ์วังสวน สวนดุสวนกล้วยครับทั้งกุสุมานผมไปเบิ่งแล้วปีไก่แต่มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งอีกครับมานี่แล้วบ่เฮ็ดเก่าๆแก่ๆนะซุมื้อนี้เสือเออแบบใหม่ก็ตามยุคตามสมัยดอกว่าอันกรมประชาสัมพันธ์มีคำสั่งแต่งตั้งนางสาวปพินทิพย์ พัวโสภิต ผู้อำนวยการส่วนวิจัยและพัฒนามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสวทสกลนครมีกำหนดเข้าปฏิบัติงานวันที่หกพฤศจิกายนสองพันหกสิบหกเป็นต้นไป โอกาสนี้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่สวทสกลนครขอต้อนรับและขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง ผมเองนายดำเกิงวงกสินในนามตัวแทนของชาวสกลนครยินดีต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสกลนครคุณปพินทิพย์พัวโสภิตด้วยความยินดียิ่งครับ สร้างบ้านแปลงเมืองฝากชื่อไว้ในแผ่นดินสกลนครนะครับ ท่านผู้อำนวยการปพินทิพย์พัวโสภิตที่เคารพ อันขอขอบคุณ เอฟ ซี อันนี้ก็ได้เอื้นหาสก่อนต่อโอ้ยเห็นจะได้แฟนพันธุ์แท้ผม อดีตรัฐมนตรีช่วยและก็อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณสุภชัยโพสุครูแก้วกับฟังประจำเลยคุณมงคลนิวาสประกิตทางวานรนิวาสเพื่อนรักผมพันเอกเมธากรอิทธิแสงลูกศิษย์เอกผมกับฟังประจำเลยช่างตัดผมตุ้นทั้งบ้านคำสะอาดก็เอาดีมากแท้ๆครับโอ้ยคุณวิทยาปัญญาประชุมแก้วกับฟังดีมากแท้ๆอาจารย์สุรเกิกสถานไตรภพทางกุสุมานท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวรรณหันชัยยุงวาท่านอสมต๋องหนองมันป่านี่ละเพื่อนปปวิทยาลัยครูสกลนครรุ่นที่หนึ่งครับรุ่นพศสองพันสิบสองทุกท่านคุณมานิตวงศ์กรศิลป์คุณสุรศักดิ์สิทธิไตรคุณนิยมบุตรโคสาท่านผู้ช่วยอาจารย์ผู้ใหญ่สุนทรช่วยรักษานี่ก็ดีมากแหละฟังประจำอยู่หรอกอันนี้ก็ได้และกับคุณเตือนใจปาระวี คุณศักระวีก็ฟังครับขอบคุณหลายๆเด้อ คุณอนัทมิตซูบิ๊ก คุณอนัทมิตซูบิ๊กซานพละแม่มวงศาพานก็ฟังคุณนี่นากกตสุริยากกตมานพสกลนครท่านสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสกลนครทุกท่านที่ฟังรายการนี้ครับแล้วเปียกท่อไอเสียเปียกณัฐวัฒน์กับฟังดรรพีพันธ์ร้อยพีลาท่านผู้ใหญ่ห้วยแคนโคกศรีสุพรรณกับฟังประจำเลยคุณทศพล คำพระโคตรนั่นพันโทวิสัยพุทธดี คุณครูญาติมิตรประธานะทางบรรณมนโคกศรีสุพรรณคุณ เที่ยงพิราธาอาจารย์โอยณพงศ์ศรีอาจท่านสจอาทิตย์แสนมหุงช่างตุ้น ช่างตุ้มตุ้มตำราจามน้อยพรมครับขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ในการประกอบจักรเสนท่านสมนึกจุลนีกับฟังประจำเลยครับในรายการเรานี่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อแฟนพันธุ์แท้ท่านผู้ในการตีเจริญชัยทางบรรทัดวดิชภูมิคุณบุญเรืองแสนโสมนี่ก็เมื่อที่ผ่านมากันนี่นะไปถ่ายทอดการนี่นะแข่งขันเฮือช่วงเฮือยาวแล้วก็ถ่ายทอด นี่แห่ปราสาทเพิ่งกับโอ้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยมองนี่ทำหน้าที่ดีมากครับได้รับการความสะอื้นสะออนจากพี่น้องไทยเมืองสกลนครเป็นการใหญ่เลยคุณไกรวัฒน์ภูรครพันเอก เมธากรอินทิแสงกับประจำคุณคมวิทย์อินทิแสงท่านผู้อำนวยการประภัสพงษ์โมรราชท่านผู้อำนวยการชัดเนตรวัฒวัฒนะคุณสวัสดิ์เกตมาศคุณอิทปีชาไมสุวรรณทางบ้านห่างโฮงท่านอาจารย์ทรงศักดิ์อุปรีท่านอาจารย์ ที่ขยันขันแข็งแท้คุณครู อาจารย์พัฒนาเครือคำสกรครับกกตธงชัยชำนาญภัยทางนครพนม คุณพี่กิอุทิศวงศ์กรศิลป์ทางพิมายโคราชครับครูตงชุมพลราชศรีวรรณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เปิ้ลสรวุฒิ บุญเกิดล้ำสราวุฒิบุญเกิดล้ำโอ้ยหลานนี่ก็ได้สจสมพรศรีนาคุณกุ้งคนึงนิดบุตรแสนคม แล้วก็นี่นะสวสมาชิกวุฒิสภาบุญพาลิมประพันธ์ทางสุโขทัยท่านผู้การลือชัยรัชอินทร์ท่านอาจารย์ วิวัฒน์ชัยศรีเดชดีมากครับหักแพงแบ่งปันกันเอื้อนหากันสักก่อนขออนุญาตบาดคำต่อพี่น้องเลยเรื่องนี้ผมลำอีกเทื่อนึงเด้อนี่ลำอีกเทื่อนึงเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่กายมาเนี่ยเหงาผมก็ได้ <laughs> ภาคเหือเรียบร้อยแล้วเว้ยบ่ได้แล้วครับก็เลยเสียงโมอยากมีเนี่ยยันไปเมืองขี้เท่าก่อนยันตายก่อนแล้วหยุดสักก่อนจักสองมื้อ ลำอีกเทื่อนึงในเมืองที่สหก สเจ็ด สแปดที่กายมาเทศบาลนครสกลนครนักท่องเที่ยวแห่แหนเพนล้อมเข้าเมืองสกลนครเป็นการใหญ่เลยครับลายพระโรพงานเบื้องขบวนแห่ปราสาทเพิ่งขบวนแห่ที่ว่าถือว่าเยี่ยมครับชนเผ่าออกพรรษาเลยละตั้งปีสองพันหกสิบหกและก็ปราสาทเพิ่งไทยสกล ได้การครับนี่ก็ได้ผลนี่นะมาเบิ่งแดนศิลป์ถิ่นธรรมบริเวณหอนาฬิกาถนนสุขเกษมภายในเขตเทศบาลนครสกลนครนี่ กับปะโทครับที่กายมาเนี่ยก็ จัดงานบักใหญ่บักเตเป็นงานเอกลักษณ์อันหนึ่งของสกลนครประเพณีแห่ปราสาทเพิ่ง เป็นงานบุญใหญ่ของเมืองสกลนครและเอกลักษณ์ของสกลนครกับปราสาทเพิ่งเมืองสกลนครนี่ละได้การแท้ จัดในช่วงเดือนสิบเอ็ดในช่วง ออกพรรษานะโดยไทยบ้านจากทุกหมู่บ้านมีการเห็ดปราสาทเพิ่ง เห็ดจากขี้เพิ่งนี่แหละครับจากเห็ดขี้เพิ่งนี่แหละเป็นส่วนประกอบหลักแล้วแล้วก็มีกระบวนแห่งามประกอบกับการแสดงพื้นบ้านการแต่งตัวของพื้นเมืองสกลนครนี่หกเผ่าหกพันนี่ละลำมวยโบราณโบราณแพนอันฟ้อนภูไทยก็มีฟ้อนลาวก็มีย่อก็มีโซ่ทั้งบังกะเลิงย่อยมาฟ้อนมาลำเอาประเพณีปราสาทเพิ่งนี่ไปทอดถวายทางพุทธธาตุเชิงชุมวรวิหารนี่นะครับเป็นที่ศรัทธาศรัทธาแท้ผลการประกวดปราสาทเพิ่งเด้องานประเพณีออกพรรษานี่ขอแสดงความชื่นชมดีใจกับสร้างปราสาททั้งหลายให้กำลังใจเด้อปราสาทเพิ่งโบราณวัดศรีสุมังคลองถ้วยพระราชทาน แล้วก็ได้ที่สองก็เป็นวัดธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สามก็เป็นวัดเหนือวัดสะพานคำร่วมช่วยกัน ปราสาทเพิ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรสกลนครนี่งามอีหลีเด้อผู้ผมเห็นแล้วของสมัยใหม่เห็ดแสงสีต่างหากประเพณีแห่ปราสาทเพิ่งสกลนครประจำปีนี่ก็ปราสาทเพิ่งไทยสกลผล เบื้องแดนดินถิ่นธรรมนี่นะครับขอบคุณกลุ่มอำเภอสว่างแดนดินคำตะกร้าสองดาวบ้านม่วงเจริญศิลป์เต้างอยโคกศรีกุสุมานพนานิคมพังโคนวาลิตวานอนนิคมน้ำอูนภูพานกุดบาสิบแปดอำเภอเลยเบ้อครับโอ้ยหลายแต่แต่มาตุ่มมาโฮมออกกันเนี่ยกันคนรุ่นใหม่ตั้งใจสร้างสรรค์เด้อในแต่กันเด้อ วัดสุวรรณนินจินดารามกกสมโฮงของถ้วยพระราชทานปราสาทเพิงประยุกต์ประจำปีสองพันหกสิบหกที่สองกับปราสาทเพิงธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สามก็ปราสาทเพิงวัดสะพานศรีงามวิจิตรบรรจงประกวดธิดาปราสาทเพิงสกลนครกับหมายเลขสองนางสาวนาตาลีสุกีอุระได้เงินรางวัลสามหมื่นบาทมงกุฎส่งค่าอีกตั้งแสนสองหมื่นบาทปะโถอันนี้ก็ได้งามคนงามงามกับไปเต็ก ผู้ใดสิติติงได้ก็ว่ามาได้กันนี่ในการตำหนิติเตียนนี่อย่าไปสูญใส่เขาได้เพราะว่าพิษทั้งเบิดหรือว่าอีหลีทั้งบางส่วนก็มี เบิ่งแย่งเจ้าของซะก่อนแต่ว่าคุณภัทรวดีโฆษกสวทสกลนครเราว่ามาแบบแม่นความเด้แค่ผู้ใดติหลีหันใส่รถเด้อนี่ก็ได้ติในเสียในแบบใดยังเหตุประสาทเพิ่งนี่ก็ โฆษกนี่แหละ ผมก็ไปนั่งเบิ่งอยู่คนข้างๆผมเนี่ยมาจากผู้ใด มาจากศรีสะเกษผู้ใดเขาจะว่าโยโยโยเมารถตู้มาหลุดมาเบิ่งปราสาทเพิ่งงามอีหลีคักอีหลีแต่แต่ว่าเสียนึงเด้อพุ่นเสียพี่สัง สู้ค่อยๆนี่อยากมาฟังภาษาย่อเมืองสกลนครพอเป็นลูกไผ่คนสกลนครนี่นามสกุลกิ่งโก้ได้ลูกไผ่ก็ได้รถมาฟังภาษาย่อแล้วบ่ได้มีจักซ้อนจักขาพี่สังเสลโอ้ยแม่นความเราเราอยากฟังภาษาย่อฉะนั้นโฆษกในงานปราสาทเพิ่งก็ต้อยมาจะคำสองคำเนี้ยก็จักว่าสิคือคือรายการนี่แหละเช้านี้ที่สกลนครเนี่ยว่าภาษาย่อเมืองสกลนครเขาเจ้าเลยอยากมาเบิ่งอยากมาฟัง ส่วนการแข่งเรือเด้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสกลนครปีนี้ชนะเลิศเลยทีเดียวเชียวครับแม่ท่อหญิงใหญ่สี่ห้าผีพายมีหม่องเดียวนี่ละกับแม่นเฮือสาวสวยลมทีรา เอฟ อาร์ ที รองชนะเลิศกับเฮือสาวสวยเมืองฟ้า รองชนะเลิศอันดับสองกับแม่นเจ้าแม่แก้วภูหลวงพะท้อนี่ก็ได้อ่ะเมื่อไหร่ผมสิว่าต่อลำอีกเรื่องนี่ก็ได้เด้อส่วนผู้ที่ไปทำงานอยู่ทางประเทศอิสราเอลก็ถึงแก่กรรมตายตั้งสามคนก็มาศพมาถึงเมืองไทยแล้วครับเนี่ยโอ้ยขอแสดงความเสียใจเด้อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ต้องรับเคราะห์รับกรรมถึง กับชีวิตนี่ก็โอ้ยค่อยใจนำเอาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียไปทั้งสว่างในดินคุณชัยมงคลชัยลบสสชัยมงคลชัยลบก็ซ้อยเต็มที่เลยครับออกมาให้กำลังใจครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตได้อันนี้ก็ได้รัฐบาลไทยเขาซ้อยเต็มที่เลยโอ้ย ลูกหลานคำแพงเอ้ยเห็นลบไปใหม่ก็ให้รักษาร่างกายด้วยอย่าเพิ่งเปลี่ยนผีสั่งได้เนี่ย มาขอเชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคีวัดถ้ำผาป้องบ้านครัวสูงตำบลกกตูมดงหลวงกุศเอ่อมุกดาหารครับอันนี้ก็ เอ่อเพื่อนรักผมครับ คุณนี่นะสมบูรณ์อึงอารีผู้จัดการอึ้งกุเฮงนะครับพร้อมทั้งพี่ทั้งน้องไปทอดถวายแล้วมื้อนี้ ก็เอาเลยไหมสี่โมงเช้านี่เลยผมเลยบ่ได้ไปนำเพราะว่าข้าผมสิไปวัดนาคนิมิตรผมสิไปวัดนาคนิมิตรครับบ้านน้ำมนต์โคกศรีสุพรรณนี่เหรอ ศพยายหงอุตกิจอายุแปดสิบเจ็ดปีพุ่นนะที่ทำการฌาปนกิจศพวันอาทิตย์นี้นะ นางลำปางบุตรราชผู้ให้ประกาศมาแล้วก็เชิญอาจารย์ดำเกิงไปเป็นพิธีกรเว่าประวัติให้แน่ มื้อนี้ครับมื้อนี้ สองทุ่มเด้อเบิ่งบัวขาวบัญชาเมฆตีครับ อันนี้นะแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมทวิจารณ์เนี่ยผมว่าสู้ตีอีลีแสนชัยบายบัวขาวขักแท้ๆสองโมงเช้ามื้อนี้เบิ่งมวยทีวีช่องเจ็ดถ่ายทอดมามวยช่องสามกับมวยช่องสามได้มานี่เอาศึกเจ้ามวยไทยสิบสองนาฬิกาสามนาทีคุณยศพลบ้านใหม่คุณพิทักษ์สุภาทองส่งข่าวมาวิเคราะห์มาคุณหนึ่งมนัสยอดยุทธมวยไทยร้อยสิบห้าปอนด์คนนครศรีธรรมราชอายุสามปีอยู่มุมแดงเป็นมวยขวาเข่าในดีกระดูกดีครับสามฟอร์มสุดท้ายชนะสองเทื่อแพ้เทื่อหนึ่งตีกับคุณไก่สวังเสือมวยขวาคือกันลักเหลี่ยมดีนะอันนี้ก็ได้อายุ สิบห้าปีคนจะเซิงเซา ก็ร้อยสิบห้าปอนด์ซ้ำกันนะอยู่มุมน้ำเงินเทียบฟอร์มแล้วมนัสมุมแดงนี่เบียดเสียดดีกว่าครับเพราะว่ามนัสมุมแดงดีกว่านะ เอาคู่ที่หนึ่งมุมแดงมนัสครับคู่ที่สองวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมร้อยสิบเอ็ดปอนด์คนโคราชอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่มุมแดงเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องและเก่าเลยสภาพร่างกายก็ดีสามฟอร์มสุดท้ายชนะสองแพ้ตัวหนึ่งตีกับเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมหรือเพชรแสนคมศิษย์นายกต่างนี่นะอายุอายุสามสี่ปีคนบึงกาฬร้อยสามเอ็ดปอนด์อยู่มุมน้ำเงินผมว่า มาเพชรแสนคมครับเพราะว่าเป็นมวยท็อปวัน พันดุนี่ก็ยังตีดีอยู่ได้หมอนี่สามฟอร์มสุดท้ายชนะเทื่อหนึ่งแพ้สองแต่ว่า เฮ้ผมยังให้ลักเหลี่ยมแสนคมใช่ไหมผมมักแสนคมนี่หรือเปล่าครับแล้วมาคู่ที่สามกิจเพชรรัตนพานุมวยขวาครับอายุ สามสามปีคนกระบี่ร้อยสามห้าปอนด์อยู่มุมแดงสามฟอร์มชนะสองแพ้เทื่อหนึ่งสามฟอร์มสุดท้ายดอก ตีกับสตังทองชห้าพยัคฆ์ร้อยสามห้าปอนด์คนศรีสะเกษอายุสิบเจ็ดปีอยู่มุมเงินเป็นมวยขวาเข่าในดีรูปร่างดีครับเทียบฟอร์มนี่พอๆกันซื้อมวยก็น้ำเลี้ยงกับพอๆกันผมจะเอากิจเพชรนี่แหละไปเพราะว่าเป็นมวยคนจัดนี่แหละดีกว่าครับกิจเพชรมุมแดงคือมาปิดรายการพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมร้อยสามห้าปอนด์คนมหาสารคามอายุสามแปดปีอยู่มุมแดงอาวุธนักในแหงต้นดีสามฟอร์มนี่ชนะสองแพ้ตัวหนึ่งตีกับบิ๊กแบงนกยินลาดกระบัง ร้อยสามหกปอนด์ต่อให้ปอนด์หนึ่งนะอายุสามห้าปีคนอุบลมุมเงินเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องคู่นี้พอๆกันนะ ไผสิเอาไผก็เอาโลดเด้อแต่ว่าผมสิเอามุมแดงไปพิชิตชัยนี่แหละเบอร์ครับน่าชนะส่วนมื้อนี้ครับผมนายดำเกิงวงกระสินกับผู้ควบคุมเสียงคุณสมนึกจุรณีล่ำลาได้อยู่ดีไม่แห้งครับแพงกุศลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา